ผมบอกตรงนะ วันนี้ผมเจอไอดอลผมอย่างรุนแรงเลย ต้องเรียกว่า My Idol วันนี้ถ้าพูดตรงๆนะหยาบๆถ้ากูจับใส่กรอบแล้วแขวนคอเนี่ย กูไม่อายนะ กูโคตรภูมิใจเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แซ็ค วัยรุ่นทำกิน
เก้าโอ้โอ้
ขอถ่ายรูปแล้วไปแขวนคอได้ไหม
จัดไปครับ เดี๋ยวผมให้คาถาไปพี่จะไปมีแน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้ เดี๋ยวรูปสองที
มีคาถาด้วยเหรอ
ใช่
จริงไหมเนี่ย
มีคาถา
แล้วทำไงอะ
เดี๋ยวต้องบอกคาถา
ต้องมีค่าบูชาป่ะ
มีหนึ่งรถหนึ่งคัน
รถหนึ่งคัน
ไปเลือกเอาก่อน
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
รถหนึ่งคันนี่คือเอามาขายได้ไหม
ใช่เอามาขายก็ได้ เดี๋ยวให้คาถาเลย
รับซื้อรับขาย
เดี๋ยวบอกเคล็ดลับให้ง่ายๆ
จริงเหรอ
แต่พี่ทำได้เคล็ดนี้ยังไงก็มีแน่นอนอย่างผม
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
แต่ส่วนมากก็ทำกันไม่ได้
ทำไมอะ
ก็เดี๋ยวผมต้องซื้อรถก่อนค่อยบอกเป็นคลิปหน้าเลยกัน
คลิปหน้าถ้าใครที่อยากรู้นะต้องมาซื้อรถเดี๋ยวเขามีคาถาให้
คลิปหน้าคลิปหน้า ได้เลือกไปก่อนเลยกัน
เดี๋ยว แซ็ค ไอ้ที่หายากๆมาอยู่นี่เยอะมากเลยนะ
ก็ลองดูครับพี่
ไอ้ที่หายากๆมาอยู่ตรงนี้เยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย
บอกเลยว่ามาที่ร้านผมจบแน่นอน จบ จะเลือกแน่นอน แล้วก็เลือกเยอะด้วย
เยอะมาก
แล้วก็เลือกจนเลือกไม่ถูกอ่ะ
เมื่อกี้แอบดูเลือกไม่ถูกจริงอ่ะให้มาดูเลยนะเอาตรง พอบอกราคาในๆได้ไหม
ได้ บอกได้หมดเลยทุกคัน
เอาดงนี้ก่อนดีกว่า แล้วไอ้นี่ไปแอบเนียนกับเขาด้วยนะเนี่ย
ใช่แอปเนียนครับ
แอบเนียนเท่าไหร่
จองไปแล้วนี่
เท่าไหร่
R1M เหรอ
อ่าฮะ
R1M นี่5ก็579
579
ใช่
เฮ้ย
แต่งเยอะครับแต่งมาเชส
แต่งเยอะ โอ้โห
เปหลังคาร์บอนทั้งคัน
อือ หือ
เยอะเลยครับ
แล้วเอานี่ดีกว่า899
แต่9นี่ก็เริ่มต้นที่379
379เดี๋ยว379เองเหรอ
ครับ379 349ถูกสุด379 399แล้วถ้ามีล้อมาเชสก็449
ฮะ มีล้อมาเช็ด
ใช่
เดี๋ยวดูนะ นี่เยอะกว่าศูนย์เลย
S1000 มี13 14คัน
ฮะ
S1000
13 14 คัน
ปลาฉลามใช่
ไม่มีแบบเฟี้ยวๆเลยอ่ะไม่มีแน่นอน มีเฟี้ยวๆไหม
มีเฟี้ยวว่า S1000 หรือว่าไง
S1000
S1000 ก็เป็น HP Line HP4 มีอยู่แล้ว
บ้า
ดีพาไป
มีเหรอ
จัดไป
มีเหรอ
เขาเรียกว่าห้องแอร์
ห้องแหล
ห้องแอร์ต้องนอนห้องแอร์
HP Line เนี่ยนะ
ใช่
พูดเล่นเปล่า
โหดแล้วแต่งเยอะมาก
เดี๋ยว
ก็จะไป ฮะ
โอ้นี่มันโชว์รูมดูคติวะเนี่ย
นี่ก็เรียกว่าห้องพิซซ่า
ห้องปีศาจโอ้เดี๋ยว ดู โอ้โห
ห้องปีศาจ จอสีจอธรรมดามีครบ
มีจอสีจอธรรมดาด้วย
หมด มามีตังเริ่มต้นที่200,000
200,000จบแน่นอน
จบแน่นอน200,000ถึง2ถึง300,000
มีไฟแนนซ์ไหม
มีครบวงจร
มีครบวงจร
นี่ห้องแอร์ ห้องแอร์ห้องนอนห้องแอร์
โอ้โห
เข้ามาแล้วเย็น
ดู
นี่ไงล้อมาเชส899
โอ้โหแบมโบ เปลี่ยนหมดแล้วเนี่ย
ใช่
ชุดแต่ง
449เองชิวเมจิคอล โหด
449
นี่
ของ rare item ทั้งนั้นเลย
HP Line
โหแล้วของบึ้มเลยอ่ะ
ล้อ HP ปั๊มเบมโบ ดิสเบรก ปั๊มอัปเกรดสายถัก
โอ้โหปลดวาล์ว
ใช่
ชุดใหญ่ โอ้โห
ซูนี่ซู
พานิกาเล่1199
นี่ซูสติกเกอร์นี่คันเดียวในประเทศไทยแต่งจืดจัด
ใส่วิงใส่ท่อ
ใช่
AR
โหด ฟูมีกล่องใบขี้การกระทุ้งครบนู่น
โอ้โห กล่องไม่ขีดก้านกระทุ้ง โอ้โห
อย่างที่
โอ้โห เดี๋ยวนี่พูดเล่นๆเอาจริงเหรอเนี่ย
<laughs> นี่ AV4 ตอนนี้กำลังมีกระแสเลยว่าเขาจะทำดันให้ดันให้ถึงล้าน
ฮะ
เพราะว่ารถมันหายาก
นี่ rare item นะเนี่ย
คันนี้สภาพโอ้โหแรงจัดครับคันนี้มีตังอยู่739
739
ใช่739สภาพดีมาก
นี่เดี๋ยว นี่ขายเอาแบบนี้เลยเหรอ
ขายมัน
นี่มันขายเอามันแล้วนะเนี่ย
ใช่ นี่ใครๆรู้จักดี V4
V4R
V4S แต่ง R
<laughs>
V4R ไม่มีตังค์ไม่ไหว
V4R โหดมาก
ใช่
แต่ไม่ได้แต่งขนาดนี้
ดี ดีมาก
ใช่รถมัน เอะอะก็โวยวายอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้นี่
นุ่มสบาย
ถ้าอยากได้คาถานะต้องมาซื้อก่อนหนึ่งคัน
ใช่เรื่องหาจะจัดให้
จริงไหมเนี่ย
เคล็ดลับง่ายๆครับ
เคล็ดลับง่ายๆคือ
เคล็ดลับง่ายๆบอกไปได้ต้องซื้อรถก่อน
<laughs>
แล้วก็บอกต่อหน้าเมียด้วย
จริงเหรอ
ใช่
บอกต่อหน้าเมียด้วย
ใช่
อย่างเงี้ยนะ